โครงการศุภาลัย LakeVille จันทบุรีครับ มีแบบบ้านให้เลือกด้วยกันถึง เจ็ด แบบครับ พื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ตารางเมตรเมื่อเปิดเข้ามาโซนแรกครับ เราจะเจอกับโซนรับแขกพร้อมเพดานที่สูงกำลังดีครับ มีหน้าต่างที่รับแสงได้รอบด้าน ขึ้นมาที่ชั้น สอง ครับ ชั้นนี้ยังมีห้องนอนอีก สาม ห้องที่มาพร้อมกับห้องน้ำในตัว หมดห่วงเรื่องการแย่งกันใช้ห้องน้ำได้เลยครับ และ finale ของชั้น สอง นี้ครับ คงหนีไม่พ้นกับห้อง master bedroom ที่ได้ space ขนาดใหญ่ วางเตียง king size และยังมีพื้นที่เหลือให้เดินได้รอบข้างแบบสบายๆ และไฮไลท์อีกอย่างครับ คือระเบียง glass house เปิดมุมมองสู่ธรรมชาติ รับวิวตอนเช้าและตอนเย็นได้อย่างเต็มตา พร้อมโซน walk-in closet แบบจัดเต็ม เป็นสัดส่วนไม่รบกวนพื้นที่พักผ่อนส่วนตัว
แอปสบายศุภาลัย จัดการระบบไฟฟ้า ความปลอดภัย และกล้องวงจรปิดได้ง่าย ๆ แค่ปลายนิ้ว
หากคุณกำลังมองหาบ้านที่สงบ ผ่อนคลาย ใกล้ชิดธรรมชาติ เดินทางสะดวกครับใจกลางเมืองจันทบุรี ต้องที่นี่เลยครับ ศุภาลัย LakeVille จันทบุรี วันนี้ Homeday Family ครับ ยกขบวนกันมาปักหมุดกันที่จันทบุรี กับโครงการบ้านเดี่ยวหรูวิวทะเลสาบสุดตระการตาที่ตำบลบางกระจะ บนพื้นที่โครงการกว่า เก้าสิบห้า ไร่ จำนวนยูนิตทั้งหมดที่ สามร้อยเก้า ยูนิต มาพร้อมดีไซน์ Tropical Series ที่เข้ากับบรรยากาศแสนร่มรื่น โอบล้อมด้วยทะเลสาบและธรรมชาติ ฟินไปกับสายลมชิลๆ เย็นสบายได้ตลอดทั้งวันเลยครับ
สำหรับการเดินทางที่นี่ในอนาคตจะมีการเชื่อมต่อเข้าสู่แหลมสิงห์ได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังใกล้โรงเรียนอนุบาลจันทบุรี โรงพยาบาลกรุงเทพจันทบุรี ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ อาทิ บิ๊กซี โรบินสัน หรือเซ็นทรัลจันทบุรี แค่ไม่กี่นาทีครับ เรียกได้ว่าทั้งสงบและสะดวกในที่เดียวเลย เดี๋ยวผมพาไปชมรอบๆโครงการกันต่อครับ
โครงการศุภาลัย LakeVille จันทบุรีครับ มีแบบบ้านให้เลือกด้วยกันถึง เจ็ด แบบครับ พื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ตารางเมตร รองรับครอบครัวทุกขนาด มีให้เลือกตั้งแต่ สี่ถึงห้า ห้องนอน สามถึงเจ็ด ห้องน้ำ และที่จอดรถ สองถึงสาม คัน แต่ละหลังเน้นดีไซน์ที่ทันสมัย โปร่ง โล่ง เปิดรับลมธรรมชาติ ตอบโจทย์ครอบครัวขนาดเล็ก และครอบครัวขนาดใหญ่เลยครับ และตอนนี้ครับผมอยู่กับแบบบ้านสุภการ พื้นที่ใช้สอย สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ตารางเมตรครับ มี สี่ ห้องนอน หก ห้องน้ำ สอง พื้นที่พักผ่อน และ สาม ที่จอดรถ ออกแบบมาในสไตล์ Tropical เน้นการรับแสงและลมธรรมชาติ ทำให้บรรยากาศภายในปลอดโปร่งตลอดทั้งวัน เดี๋ยวตามผมไปชมด้านในกัน คุณแม่ไอซ์กับน้องอเล็กรออยู่แล้วครับ เมื่อเปิดเข้ามาโซนแรกครับเราจะเจอกับโซนรับแขกพร้อมเพดานที่สูงกำลังดีครับมีหน้าต่างที่รับแสงได้รอบด้านให้ความรู้สึกสว่างโปร่งและอบอุ่นมากๆเลยครับ และข้างๆกันครับเป็นโซนรับประทานอาหารสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่และชุดเก้าอี้ หกถึงแปด ที่นั่งก็ยังได้ครับสามารถทำเป็นมุมปาร์ตี้เล็กๆหรือไว้สังสรรค์กับเพื่อนก็ยังได้เลยครับ มีพื้นที่เชื่อมต่อไปยังสวนด้านข้างให้บรรยากาศสดชื่นรับกับธรรมชาติไว้ทำกิจกรรมครอบครัวก็ได้ฟีลอบอุ่นเลยครับ และห้องครัวครับแยกเป็นสัดส่วนระบายอากาศได้ดีมากหมดกังวลเรื่องการกระจายกลิ่นไปยังโซนอื่นๆได้เลยครับ และข้างๆกันครับเป็นห้องน้ำได้แบบ powder room รองรับแขกได้สบายๆเลยครับ และห้องนอนชั้นล่างครับที่มาพร้อมกับห้องน้ำในตัวเหมาะสำหรับผู้สูงอายุหรือใครที่ต้องการความสะดวกสบายครับไม่ต้องขึ้นลงบันไดหรือจะจัดเป็นห้องนอนแขกเวลามีญาติมาเยี่ยมก็ work มากๆเลยครับ ขึ้นมาที่ชั้นสองครับชั้นนี้ยังมีห้องนอนอีกสามห้องที่มาพร้อมกับห้องน้ำในตัวหมดห่วงเรื่องการแย่งกันใช้ห้องน้ำได้เลยครับและยังมีโซนที่เป็น Family Area ที่เราจะจัดเป็นโซนดูทีวีมุมอ่านหนังสือหรือมุมพักผ่อนของครอบครัวและสัตว์เลี้ยงก็ได้เลยครับ และสำหรับห้องนอนนี้ครับเป็นห้องนอนเด็กแต่งได้น่ารักสดใสมีพื้นที่ให้เล่นเยอะมากครับน้องอเล็กชอบมากๆเลยครับ และห้องถัดมาครับทางโครงการตกแต่งมาในสไตล์ของห้องนอนของพี่คนโตหรือถ้าใครเป็นครอบครัวที่ยังไม่มีลูกครับจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้เลยครับหรือแม้แต่ห้องของสัตว์เลี้ยงก็ยังได้สเปซกำลังดีมีหน้าต่างรับแสงธรรมชาติให้บรรยากาศปลอดโปร่งจะวางเตียงเดี่ยวหรือโซฟาขนาดเล็กก็ยังมีพื้นที่เหลือหรือจะจัดสรรให้เป็นมุมอ่านหนังสือก็ได้เลยครับ และ finale ของชั้นสองนี้ครับคงหนีไม่พ้นกับห้อง Master Bedroom ที่ได้ space ขนาดใหญ่ วางเตียง King Size และยังมีพื้นที่เหลือให้เดินได้รอบข้างแบบสบายๆยังเหลือมุมสำหรับโซฟาเล็กๆหรือชั้นวางของก็ได้พร้อมโซน Walk-in Closet แบบจัดเต็มเป็นสัดส่วนไม่รบกวนพื้นที่พักผ่อนส่วนตัวโซนนี้บอกเลยว่าแม่ไอซ์ชอบมากๆเลยครับและห้องน้ำในตัวแบบ Full Function Master Bathroom ครบจบในห้องเดียวครับ และไฮไลท์อีกอย่างครับคือระเบียง glass house เปิดมุมมองสู่ธรรมชาติ รับวิวตอนเช้าและตอนเย็นได้อย่างเต็มตา จะวางเก้าอี้เล็กๆ จิบกาแฟตอนเช้า หรือจัดเป็นมุมอ่านหนังสือยามบ่าย ก็ให้บรรยากาศผ่อนคลายสุดๆ ฟังผมเล่ามาเยอะแล้ว เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของคุณแม่ไอซ์กันบ้างครับ
นอกจากฟังก์ชันภายในบ้านที่คุณพ่อปาล์มเล่ามาแล้ว โครงการนี้ยังมี Smart Home Automation and Security ผ่านแอปสบายศุภาลัย จัดการระบบไฟฟ้า ความปลอดภัย และกล้องวงจรปิดได้ง่ายๆ แค่ปลายนิ้ว ส่วนในโครงการก็มีคลับเฮาส์สระว่ายน้ำระบบเกลือ ฟิตเนส และสวนสาธารณะขนาดใหญ่ เราสามารถพาน้องจิวกับน้องอเล็กซ์มาเดินเล่นรับลมเย็นๆ ได้ทุกวันเลย
หากใครสนใจบ้านเดี่ยวไซส์ใหญ่ ราคาเริ่มต้นไม่ถึง ห้า ล้านบาท ครบครัน คุ้มค่า เหมาะสำหรับครอบครัว ได้ feel บรรยากาศธรรมชาติ เชิญแวะมาชมที่โครงการนี้ครับ ศุภาลัย LakeVille จันทบุรีได้เลยครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือนัดหมายเยี่ยมชมบ้านตัวอย่างได้ที่ หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
Homeday, live your day, style your home.